สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมาตาพาเพลิน วันนี้หนูมาตามีเสียงใหม่กับกุยช่ายมาอีกแล้วนะคะ
ค่ะ จะไปไหนกันคะ
ไปคาเฟ่ค่ะ
คาเฟ่ชื่ออะไรคะ
คาเฟ่อะไรไม่ใช่คาเฟ่
มัลเบอรี่คาเฟ่
มัน
มันเบอรี่เมลโล
เฮ้ยมัน มันเบอร์รี่สีม่วงใช่ไหมคะคุณผู้ชมก็นี่ไง
อ๋อ ใส่ชุดสีม่วงเตรียมพร้อมสำหรับการการไปคาเฟ่ ใช่
ก็ นี่เราก็กำลังจะไปนะคะ
ใช่แล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวตามหนูมันตาไปกันเลยค่ะ
นี่นะคะถึงกันแล้วมันเบอรี่เมโล ข้างหน้าก็จะมีที่จอดรถนะคะ แล้วด้านในก็จะมีที่จอดรถให้ค่ะแล้วนี่นะคะที่เราเห็นคือเจลล้างมือให้คุณผู้ชมกดกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะว้าวข้างในกว้างมากเลยค่ะหนูมาตาชอบมากค่ะ ป้าหมีกับเจใหม่ได้ตัวแล้วนะคะกำลังดูเมนูกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันก่อนดีกว่าค่ะจะมีขนมเค้กนะคะตู้เค้กต่างๆเค้กน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม มีตู้ทำไอศครีมด้วยค่ะตู้ แมมเบอรี่ก็มีนะคะ ตรงนี้เป็นมุมของฝากค่ะเอาไปฝากคนที่บ้านได้นะคะ นี่ทางไปห้องน้ำค่ะเดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะคะ เปิดออกกันนี่เอง แล้วก็ว่าอย่างนี้เอง กลิ่นสบู่กลิ่นห้องนี้หอมมากนะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะหนาวกึ๋ย
อ๋อ
หนาวกึ๋ย
เป็นคาเฟ่ที่มีแอร์อยู่ในห้องน้ำด้วยค่ะ
แต่กลิ่นหอม แต่กลิ่นหอมมาเลยถึงเลยค่ะหอมมากเลยค่ะไม่รู้ว่ากลิ่นหอมของสบู่ย่างนี่เปล่าคะ เฮ้ยหอม หอม นี่นะคะที่เราเห็นกันอยู่คือ น้ำชานะคะ จะเป็นแบบ หวานๆหน่อยก็คือกดด้านข้างๆน้ำชานะคะ นี่นะคะหนูกับมาตากับเพื่อนกดกันอยู่ค่ะ นี่ น่ากินมากเลยนะคะอร่อยหอมมากค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ
อาหารมากันแล้ว
เข้ามาแล้วค่ะ
เข้ามาแล้วค่ะเข้ามานั่งในห้องแล้วแล้วก็อาหารก็มาแล้ว
มาอาหารก็มาแล้วแต่ว่าชุดหนูเป็นยังไงชุดเครื่องเตอร์เดี๋ยววันนี้ไปฝาแฝดกันนะคะดู
วันนี้เราสั่งอะไรมั่งเนี่ย สั่งอะไรกันมั่ง
แม่ให้ดูกัน
เดี๋ยวแม่ดูอาหารกันแกงเขียวหวานไก่กรอบค่ะสปาเกตตี้ ซอสมะเขือเทศแล้วก็นี่อะไรคะอะไรคะป๊าข้าวผัด
ไม่ได้
พริกลงเรือ นะคะกุ้งสด
แต่เพื่อนต้องใส่ชุดนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ
อ่า อ่า ที่นี่เขาก็จะมีบริการ น้ำชาใบหม่อนนะคะ ฟรีกดฟรีได้เลยค่ะไม่อั้น หอมมากเลยค่ะ อร่อย
อันนี้น่าอร่อยเป็นน้ำเปล่าหยิบทิชชู่ให้หน่อยค่ะ
อ่ะ อาหาร อ่าเด็กๆหาพร้อมแล้วก็
กินกันเลย
ลุยกันเล
ลุยเลยลุยกันเลย
ย โอ้และเครื่องดื่มก็มาแล้วค่ะ ที่ไม่พลาดของเราก็คือเครื่องดื่มนะคะทุกที่ที่เราไป เราต้องชิม
ตั้งแต่ประมาณ
เครื่องดื่ม
เออ
เด็กๆ
เอาไข่แดงพักไว้นี่ก่อน เอ้ย เอาไข่ขาวพักไว้ก่อนไม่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 ใช่ไม่ใช่ไข่ ไข่แดงเนี่ย
เด็กๆกินอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ
ไม่ใช่มันเป็นมะเขือเทศใส่
เดี๋ยวขอเวลาเด็กๆทานอาหารก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปโซนด้านนอกกัน
มันจานสลับ
ที่นี่ก็จะเป็นลักษณะ ลักษณะคาเฟ่ที่ว้าวอีกที่หนึ่งนะคะ คือ จะเป็นลักษณะเหมือนระเบิดสเปซอะค่ะ ว้าว ได้แล้วค่ะ มุมสำหรับเทควิวของเรา เจ๊ไหม นอน พักผ่อนค่ะ หลังจากที่รับประทานอาหารมาแล้วขอเอนหลังหน่อย ยูฮู <laughs> สนุกไหมคะเด็กๆ
สนุกค่ะ อย่าอย่าติดลังเลย เอาอีกไหม เอาคือมาอีกเหรอโอ้โห
ก็มี ถ้าด้านนอกนี้ก็จะมีเหมือนเป็น ซุ้มเล็กๆนะคะขายอาหารเหมือนกันเราไม่ต้องไปซื้อจากโซนด้านในที่เป็นโซนที่ห้องแอร์นะคะ
นะเราจะกัน
<laughs>
ตา ลาด้วย ข้อสอง
มาแล้วค่ะ มาที่คาเฟ่มันเบอรี่ก็ต้องกินไอศครีมมันเบอรี่นะคะ <laughs> เป็นไงบ้างคะเด็กๆคือ
อร่อยจ้าอร่อย อร่อยจ้าแต่ว่ามันหวาน
อืมชื่นใจไหมคะ กินกันอย่างมีความสุขมากเลย
หวานมากค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยต้นตอมาจากว่าแม่อยากจะทาน มันเบอรี่ปั่นค่ะ <laughs> น้ำมันเบอรี่ปั่นนะคะให้หนูมันตา เข้าไปซื้อที่โซนด้านในห้องแอร์ พอเดินถือมา กลายเป็นไอศครีมมันเบอรี่ <laughs> แม่สั่งแต่ได้เป็นของที่ตัวเอง ทานนะคะ <laughs> โอเค แต่ว่า
อันนี้เดี๋ยวให้คุณแม่กินนะคะ
ที่เนี่ยเมนูเกี่ยวกับมันเบอรี่ที่เนี่ยเป็นอะไรที่แม่แนะนำเลยนะคะ
ฮะ กินอย่างนั้นเลยนะคะ
เขาสามารถเอาวัตถุดิบที่เขามีอยู่ก็คือตัวมันเบอรี่ด้วยความที่เขาเป็นไร่ชาใบหม่อนไร่ชามันเบอรี่เนี่ยนะคะ เขาเอาวัตถุดิบที่เขามามีอยู่เนี่ยมาเพิ่มมูลค่านะคะ
เพียก็คอยเก็บต่อเนี้ย
ทำเป็นอาหาร
ก็แค่อมนิดเดียวให้มันสวย
ไอศครีมเครื่องดื่มได้แบบ ได้อย่างดีมากอะค่ะนอกจากเพิ่มมูลค่าแล้วเนี่ยฝีมือก็ยังคุ้มค่ากับการที่จะมาลองชิมลองสัมผัสกันนะคะ
ช้อนเรา ช้อนเราอยู่นี่อันนี้ช้อนเราเมื่อกี้ระวัง
ค่ะคุณผู้ชมคะ ที่นี่ก็เป็นอีกคาเฟ่หนึ่งที่มีหอคอยอีกแล้วค่ะ นะคะ ก็ เดี๋ยวเราชวนเด็กๆขึ้นไปดูข้างบนหอคอยกันเพราะว่าที่เนี่ยเป็นคาเฟ่ที่มีอาณาบริเวณกว้างมากเลยค่ะ ทำให้ถ้าเราขึ้นไปบนหอคอยเนี่ยเราก็จะได้ดูพื้นที่ทั้งหมดเลยนะคะของบริเวณคาเฟ่เขา แล้วก็สามารถเทควิวธรรมชาติ ที่อยู่โดยรอบได้ด้วยนะคะ
ไปกันเลยดีกว่า
จ๊ะเอ๋
จะเอ๊ะ
<laughs> ไปค่ะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูข้างบนค่ะ
ตามมาเลยเร็วๆนะคะ ว้าว สวยมากเลยค่ะ สูงมากเลยค่ะอันนี้เพื่อนแบบเสียวมากเลยนะคะเสียวอะไรล่ะเราเสียวจริง เสียว เกิดตามเข้ามาเลย ไปด้วย คุณผู้ชมคะลงได้ไหมคะวันนี้มันตันมากเลยค่ะ
แต่ละชั้นก็จะมีที่ให้นั่งนะทานอาหารได้นะคะ หลบมุมส่วนตัว นะสำหรับคนที่ต้องการความส่วนตัว เด็กๆวิ่งเล่นกันค่ะ เดี๋ยวตามเด็กๆไปกันค่ะ ยูฮู นี่ก็จะเป็น มุม outdoor อีกมุมหนึ่งนะคะ จะอยู่ในอาคาร เชื่อมต่อกับทางโซนที่เป็นห้องแอร์นะคะ มองจากนี้ก็จะเห็นห้องแอร์ โซนห้องแอร์อันนี้ก็เป็น outdoor ให้นั่ง ภายในอาคารยังไม่ออกไปในโซนที่เป็น ที่เป็น โซนใต้ต้นไม้นะคะ
เราถึงด้วยนี่เดี๋ยวเราเข้าไปในป่าคุณยายแกนี่กันนะคะ
โซนสวนต้นสน
เราเข้าไปในป่าคุณยายแกนี่กัน เออนี่มันทางลัดเราหาทางออกไม่ได้เราต้องไปทางนู้น
ยูฮู
เราจะขับมาว่ะ
มีโซนให้เด็กๆวิ่งเล่นกันด้วยค่ะ
เธอเอาจะขับมา
ก็แต่งเป็นโซนสวนต้นสน สวยเด็กๆสนุกมากเลย ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยจ้าเอ๋
ไม่ใช่
สนุกไหมคะเด็กๆวันนี้ก็ยังไงคะ
สนุก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่จะมีอะไรอธิบายนะคะโอ้ยไม่ใช่
ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะมาคาเฟ่มัลเบอรี่นะคะก็เป็นทางเดียวกับที่ไปต้นจามจุรียักษ์ค่ะถ้าสนใจจะมาก็เหมือนเดิมค่ะ จี พี เอส ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไล ค์กดแชร์กด subscribe
กด subscribe ที่ดูนี้ด้วยนะคะ
นะคะ
วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
โอ๊ยถ้าชอบคลิปไหนก็อย่าลืมกดไลค์ให้เยอะๆนะคะ
หนึ่งพันอะไร
หนึ่งพันล้านค่ะ
หนึ่งพันแสน
หนึ่งพันสับตะไคร้
หนึ่งพัน subscribe นะคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าต้องกดไลค์ให้มันตาพาเพอด้วยนะคะ
ไม่ใช่คุณพ่อ
<laughs>